ไม่มีมารยาทยังไง เจิ้งเว่ยเว่ยก็เป็นหุ้นส่วนของเธอนะ พูดกับเพื่อนแบบนี้ได้ไงล่ะ เสี่ยวอานฉันไปดู แค่ไปเยี่ยมยู่หญิง พอดีก็มาเธอเจอที่นี่เลยแวะมาส่งเธอด้วย ถ้าเธอไม่อยากเจอหน้าฉันฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ไปเหรอ แล้วใครจะไปส่งฉันที่บ้านเว่ยเว่ยถือเป็นเพื่อนของยุนซาน เธอเป็นภรรยาก็เลยไม่มีแม้แต่จะทักทายเพื่อนสามีตัวเองสักคำ ในเมื่อมาแล้วนั่งเถอะค่ะ คุณปู่เชิญเข้ามาเลย ฉันจะไปชงชาให้ ไม่ต้องแล้วนะ ฉันไม่กล้าดื่มชาของคุณหรอก ครั้งก่อนเกือบเอาชีวิตฉันไปแล้ว งั้นฉันรินน้ำให้คุณสักแก้วจะดีไหมคะ บ้านหลังนี้หยุนซานเตรียมให้เธอเหรอ ดูเหมือนเล็กไปหน่อยนะ เล็กไปหน่อยไม่ใช่เหรอ ที่นี่ไม่ถึง1 ใน 3บ้านเราเลยด้วยซ้ำ โต๊ะนี้กระดาษผนังนี้ เห็นก็รู้ว่าราคาถูก แบบนี้จะให้คนอยู่ได้ยังไง เวียนเวียนดื่มน้ำก่อนสิ โซฟาแข็งมาก เย็นเสี่ยวอาน เงินเดือนที่นี่มันแย่มากเลย ฉันว่ายุนขุยก็ไม่ต้องย้ายออกแล้วนะ รอพวกเธอหาบ้านดีๆ อีกหลังค่อยว่ากัน แม่คะย้ายออกมันยุนคุยเป็นคนเสนอนะคะ ถ้าคุณพ่อไม่อยากให้เขาออกมามันก็ไปบอกเขาตรงๆเลยก็ได้นะคะ เสี่ยวอานทำไมพูดแบบนี้กับเจิ้งอิง ยังไงเจซาก็เป็นผู้ใหญ่นะ เธอจะสั่งสอนฉันในฐานะอะไร พอได้แล้ว ไม่ต้องใช้กระต่ายเมฆาขวางทางฉันหรอก บอกฉันนี้ บอกมาสิว่า เธอน่ะ จะอยู่กับเขาใช่ไหม ฉันกับเขาเป็นสามีภรรยาก็ต้องสมควรอยู่ด้วยกันแล้ว โอเค งั้นฉันจะไม่พูดมากนะเว้ยเว้ยพวกเราไปกันเถอะ แต่ว่า ไป นี่แก่ไร้ประโยชน์ทำเรื่องไม่สำเร็จยังมีหน้าโมโหใส่ฉันอีก ที่รักฉันกลับมาแล้ว เธอ เว่ยเว่ยทำไมมาอยู่ที่นี่ทำไม ไม่อยากเห็นว่าบ้านเป็นยังไงมันทำให้เจ้าต้องย้ายออกมาอยู่ที่นี่เลยหรือหลินเว่ยเว่ยเธอเป็นคนเรียกแม่มาใช่ไหม